สวัสดีครับ มานอนเล่น ใน ที่บ้านสวนแม่นานพ่อวี ปีกลางปี ปีอากาศตอนเช้าบรรยากาศสดชื่นแจ่มใส สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ กับบรรยากาศบ้านสวน สัปปลาวิทย์ไปแล้ววิทย์เมื่อวาน <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับที่บ้านสวนแม่นานพ่อวีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลย สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆ user เลย สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆเนาะตอนนี้ก็โมงกว่าละจะ2:40ละ สวัสดีนะครับ สวัสดียินดีต้อนรับทุก user เลย สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนสายๆเนาะ ที่บ้านสวนแม่นานพ่อวีนะครับ วันนี้ก็ มานอนเล่น เปของช่าง <laughs> ที่เขามาทำงาน ก็เลยมานอนเล่นตั้งแต่เช้าเลย ตื่นแต่เช้าเลย วันนี้ไม่ได้ดูปลา เพราะว่าปลา เอาไปขายหมดแล้ว <laughs> ขาดทุนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทักทายกันได้นะครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ที่บ้านสวนแม่นานพ่อวีเนาะ ก็มานอนกลางเปเล่นที่ กระท่อมห้าง <laughs> ห้างยะคา ห้างมุงยะคาสวัสดีตอนเช้าๆครับ คุยเล่นได้นะครับ เมื่อวานวิทย์ ช่วงบ่ายช่วงกลางวันช่วงเที่ยงวิทย์สระปลา สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เข้ามาพูดคุย เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเล่นได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆ user เลย สวัสดีนะครับ สวัสดี ยูทูบเบอร์นะครับสวัสดี YouTube นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆวันนี้ก็มานอนเล่นที่บ้านสวนแม่นานพ่อวีเนาะ มานอนเล่นตั้งแต่เมื่อสักพักเนี่ย วันนี้ไม่ได้ให้อาหารปลาให้อาหารไก่ ยังไม่ได้ให้อาหารไก่เลย เพราะว่าอาหารยังเหลือเมื่อวานเปลี่ยนน้ำไปละ สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับทุก user เลยเข้ามาพูดคุยนะครับ มาคอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับ สระน้ำแห้งไปแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อวานวิสะเนาะ วิสะปลาดุกนะครับ ไม่ได้กำไรหรอกแต่ว่าทำเพื่อความสนุกเนาะแล้วก็ให้คนน้องน้องแถวบ้านเขามีอาชีพก็เลย จับปลาดุก ไปขายที่ตลาด สวัสดีครับสวัสดีนะครับ ทักทายพูดคุยเล่นได้นะครับ นี่บรรยากาศเนาะ บรรยากาศเห็นหน้าผมระเบื่อแล้วนะ ดูบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ยนี่ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ วันนี้ผมว่าน่าจะไม่ตกอยู่ นะครับสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ user เลย สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยเล่นกันได้นะครับทักทายกันได้นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ใครที่ยัง ไม่ได้เข้ามาเนาะใครตื่นแต่เช้าก็เข้ามาดูใน YouTube ได้นะครับ ดูหนังดูการ์ตูนดูทีวีฟังเพลงนะครับ ดูข่าวนะครับเนาะ ดูสารคดีนะครับ เรียนรู้เข้ามาเรียนรู้ได้นะครับกับ YouTube เนาะ นะครับมาช่องผมนี่ก็ช่องพูดคุยเนาะเกี่ยวกับทั่วไปเกี่ยวกับการเกษตรนี่แหละเนาะ แต่ว่า จะเว้นช่วงสัก หน่อยหนึ่งในการเลี้ยงปลาเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูน้ำหลากเนาะน้ำมันเยอะ แล้วก็ปลาพื้นถิ่นเนาะปลาดุกเอ้ยปลาช่อนปลาตะเพียนอะไรเงี้ยนะครับ ในพื้นถิ่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะเราก็เวลาเราจับไปขายจับปลาดุกเนาะเอาปลาดุกไปขายที่ตลาดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูก เมื่อวานนี้ก็เลยวิทย์สระเลย เนาะนะครับน้องเขาน้องที่บ้านเนาะเด็กน้องแถวแถวบ้านเนี่ยเขาจะได้มีรายได้ วิทย์สระออกหมดละน้ำ ยังเหลือแค่ปลาประมาณ10กว่าตัว เนาะแต่ว่าเมื่อวานก็เขาน็อกน้ำเนาะนะครับอันนี้ก็วิทย์ออกหมด แต่ว่าก็ยังมีผักมีอะไรอยู่ ก็สวัสดีนะครับ เมื่อเช้าที่เมื่อคืนนี้ฝนตกอยู่ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ อาหารยังเหลืออยู่น้ำยังเหลืออยู่ก็เลยยังไม่ได้ให้เนาะน่าจะเป็นช่วงเที่ยงนี่แหละเขาน่าจะทานน้ำทาน อาหารที่ให้ตั้งแต่เมื่อวานเย็นหมดละ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ ก็ยังเหลือตอนนี้ก็ยังดูแลไก่เนาะ สวัสดีครับพี่เจมส์สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะเมื่อวานเอาปลาไปขายให้น้องแถวบ้านช่วยวิทย์น้ำใช้บิ๊กเนาะใช้บิ๊กวิทย์น้ำ ขายได้ไม่ถึงพันใช่ได้ประมาณ25 โลปล่อยไว้ตั้ง ประมาณ500ตัว เพราะว่ามันน้ำฝนมันตกช่วงแรกๆเนาะ นะครับ มันตกเยอะวันแรกอะ ช่วงที่มันตกมันเริ่มตกใหม่ๆนะ มันตกเยอะแล้วน้ำมันท่วมสระไงท่วมสระท่วมกองไส้ไก่อย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่า ปลามันปุ้นออกไปไหมเหลือประมาณสัก300ตัวได้มั้ง จับเมื่อวานเนี้ยจับปลานะจับปลาดุก ได้โลแล้วประมาณ ได้มา800 900 บาท25 โล หารแล้วประมาณโลละ30กว่าบาท แต่ตอนนี้ช่วงนี้ก็ยังไม่ปล่อยให้น้ำแห้งก่อน ให้น้ำในสระมันแห้งแล้วก็จะเลี้ยงอีกทีก็ช่วงนู้นประมาณธันวามกราเลี้ยงสัก3 เดือนก็ช่วงสงกรานต์พอดี เนาะจับขายได้พอดี3 เดือน4 เดือนพอดีช่วงนั้นนะ สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจมส์สวัสดีนะครับทานข้าวหรือยังเอ่ยผมยังไม่ได้ทานข้าวเลย แต่ไปร้านค้ามาละทานกาแฟมาละพอดีเข้ามา เอาอาหารมาให้ไก่เนาะลืมโทรศัพท์ไว้ก็เลยมาเอาโทรศัพท์อีกรอบนึง เนาะไปร้านค้ามาแล้วนะแต่ลืมโทรศัพท์ไว้ อ๋ออย่างใช่ไหมอย่าลืมทานข้าวนะสายแล้วตอนนี้จะ2 โมงน่าจะ2 โมงแล้วแหละดูนาฬิกาเมื่อสักครู่มัน7:40เนาะเดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวปวดท้อง <coughs> อากาศค่อนข้างแรงอากาศค่อนข้างเยอะเนาะวันนี้แสงแดด บรรยากาศ ถ้าแสงแบบนี้เนาะเวลาเราถ่ายทำวิดีโอนี่ค่อนข้างที่จะ โอเคอยู่แต่ว่าถ้าเมื่อกี้อย่างนี้ก็โอเคอยู่ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับนะครับ นั่งนานไม่ได้เพราะอากาศมันร้อน สวัสดีนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับเนาะ เข้ามาพูดคุยนะครับมาคอมเมนต์ได้นะครับยินดีต้อนรับนะครับ ก็ขึ้นมาไลฟ์คุยเล่นเนาะตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้เอง7 นาที43 วินาที45 วินาที สวัสดีนะครับสวัสดีทุก user เลยสวัสดีทุกคนเลยนะครับเนาะที่ยังตัดสินใจอยู่นะครับเนาะนะเปิดดู YouTube นะครับเนาะดูหนังฟังเพลงนะครับเนาะดูข่าวนะครับดูสารคดีเนาะหรือไลฟ์อื่นๆหรือช้อปปิ้ง ก็ได้เนาะแวะเวียนเข้าไปดูเนาะนะครับใครที่กำลังมองหาสินค้านะครับก็สามารถที่จะแวะเวียนไปดูร้านที่เขาไลฟ์เนาะไลฟ์สดแล้วก็รีวิวสินค้าก็ได้เนาะนะครับใครที่ชอบเกษตรนะครับก็มาช่องผมก็ได้หรือไปช่องเพื่อนๆนะครับมีต้องเยอะแยะหลายช่องมากๆเลยเนาะแวะเวียนไปให้กำลังใจเนาะพูดคุยทักทายกันเนาะมิตรภาพเนาะรู้จักกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับพอดี ผมต้องใช้ปากอย่างเดียวเนาะพอดีมือหนึ่งถือโทรศัพท์ไป <laughs> เปลี่ยนข้างพอดีไม่ได้เอาขาตั้งมาพอดี เอาอาหารมาให้ไก่เนาะนะครับเอาอาหารมาให้ไก่แล้วก็ ลืมโทรศัพท์ไว้ก็เลยไปตลาดเสร็จละเนาะไปร้านค้าเสร็จละไปร้านค้าแถวบ้านนี่แหละ ก็เลยเดินเข้ามาเอา โทรศัพท์ลืมโทรศัพท์เครื่องที่ไลฟ์สดไปเนี่ยกลัวมันหายเนาะ ชู ชู สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยเนาะ คลิปไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรหรอกก็คือแบบคุยแบบธรรมชาติแหละพี่เจมส์ เนาะผมคุยแบบธรรมดานี่แหละเวลาทำคลิปก็คุยแบบเล่าเรื่องแบบธรรมดาให้เพื่อนๆเนาะคนที่แบบสนใจที่จะ รับข้อมูลข่าวสารในการเกี่ยวกับดูวิถีชีวิตดูเกี่ยวกับ การเกษตรดูเกี่ยวกับธรรมชาติ ดูเกี่ยวกับเขาเรียกว่า มันไลฟ์สไตล์เนาะวิถีชีวิตคือ เราเป็นอยู่ยังไงเราสามารถที่จะเราอยากจะเล่าเรื่องราวเนาะในชีวิตประจำวันบางส่วนหรือบางตอนอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะถ่ายทำเป็นคลิปเนาะนะครับเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆฟังได้ลงใน YouTube ได้เนาะลงในแพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้ แต่ว่าผมก็ทำแพลตฟอร์มอื่นอยู่นะ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ มันแข่งขันกันเนาะ มันเกิดการแข่งขันกัน ผมก็เลยไม่ค่อยสนใจ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ไปแพลตฟอร์มอื่นเนาะนะครับ อาจจะมี โพสต์บ้างอะไรบ้างก็เล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่ผมก็จะโพสต์ตัดต่อแล้วก็โพสต์ใน YouTube นี่แหละเนาะส่วนใหญ่ก็จะดูหนัง <laughs> ดูหนังดูซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย ดูแบบบางเรื่องนะ ดูแบบย้อนหลัง เป็น20 ครั้งจนแบบเราจำเรื่องได้แล้วอะ <laughs> จนจำบทละครได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ ดูหนังฟังเพลงเนาะบางวันก็อยู่ที่ทำงานก็เปิดเนาะเปิด นิทานเนาะนะครับ ให้ลูกๆฟังแล้วก็ เปิดช่องเกษตรของผมนี่แหละเนาะนะครับ ให้เด็กๆได้เรียนรู้เนาะว่าผมอยู่บ้านทำอะไรทำงานแบบอยู่ยังไงทำงานแบบไหนทำงานเกี่ยวกับอะไร เวลาว่างเราใช้เวลาว่างอย่างไรเนี่ย มากกว่าเนาะ ช่องเกษตรก็เปิดหลายช่องอยู่นะบางทีผมก็เปิดในช่องของ พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยของพี่เจมบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเนาะเปิดให้เขาดูแบบหลายๆมุมมองว่าชีวิตวิถีชีวิตของคนเราเนาะมันแตกต่างกันอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยเนาะ เด็กๆก็เขาก็จะได้เรียนรู้ ผมก็เปิดใน YouTube นี่แหละเนาะให้เขาได้เรียนรู้ให้เขาได้สัมผัสได้เขาได้เขาเรียกว่าประสบการณ์มันเป็นประสบการณ์แบบ จากการฟังเนาะจากการดูการฟังอย่างเงี้ย เนาะแต่ว่าถ้าประสบการณ์ตรงเขาก็อยู่ที่บ้าน อยู่บ้านเขา พ่อแม่เขามีอาชีพอะไรบางทีพ่อแม่ไปทำงาน แต่เขาอยู่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เห็นอาชีพ ที่พ่อแม่เขาทำงานจริงๆหน้างานเนาะว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกษตรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่านี่ให้อาหารเราต้องเขาเรียกว่าต้องปลูกฝังเนาะ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม แล้วก็ศีลธรรมให้กับเขาอะไรเงี้ยอย่างน้อยเดี๋ยวเขาก็เติบโตมาแทนเราเนาะลูกของเราลูกหลานเราก็เติบโตแทนเราแล้วเราก็ไปอยู่ไปเป็นเทวดาไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์หมดเนาะวันไม่วันใดก็วันหนึ่งเนาะ นะครับ เพราะนั้นนะเนาะเราก็ต้องปลูกฝังเนาะสิ่งสำคัญปลูกฝังคนใกล้ตัวเนาะอย่างน้อยคนในครอบครัวนะครับแล้วก็ ค่อยๆขยายเนาะเรารู้จัก หลานเรารู้เรามีหลานเรามีเหลนเรามีหลนเราไปต่างจังหวัดมั่งเราก็ค่อยๆพูดคุยอบรมเขาอย่างน้อยเรียกว่าการเปิดมิตรภาพเนาะนะครับการเปิดมิตรภาพเนี่ยมันไม่มีคำว่าถูกหรือคำว่าผิดมันคืออย่างผมอยู่กับลูกๆที่โรงเรียนเนาะนะครับมันก็คือการแลกเปลี่ยนแม้กระทั่งผมตอนอยู่กับแม่นะมันก็คือการแลกเปลี่ยนการพูดคุยแม่ผมเป็นได้เป็นทั้งแม่เป็นทั้งพ่อ เนาะเป็นทั้ง แบบ ทุกอย่างอะแต่ว่าบางอย่างก็ไม่ค่อยได้ปรึกษาไม่ค่อยได้ปรึกษาไม่ค่อยได้คุยกันส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็คุยกันเรื่องทั่วไปอะไรอย่างนี้มากกว่า กับคุณแม่นะ มันยังไงไม่ใช่แบบ ด้วยเพศหรือด้วยวัยด้วยอะไรอย่างนี้นะบางทีเรา ส่วนใหญ่คุยกันเรื่องทั่วไปถามสารทุกข์สุขดิบแม่เป็นไงบ้างวันนี้สบายดีไหมกินข้าวยังบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็มันก็อยู่บ้านหลังเดียวกันเนาะ เราก็ไม่ได้ถามอะไรมากมายนอกจากช่วงที่เขาแบบไม่สบายเราก็ถามเยอะหน่อยแม่เป็นยังไงบ้างหายใจเป็นยังไงบ้างกินข้าวยังแม่ตื่นยังแม่เข้าห้องน้ำยังอะไรอย่างเงี้ย จะมากกว่า ครับผมครับผมครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุก user เลยนะ ก็ขับรถระมัดระวังนะครับเนาะพี่เจมส์ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่า รถมันรถเยอะเนาะเราไม่รู้ว่าในพื้นที่ไหนนะครับมีรถเยอะเนาะเขาเรียกว่าในพื้นที่เมืองกับพื้นที่ชนบทเนาะ บางทีรถก็ไม่เหมือนกันบางที เขาเรียกว่า ปริมาณเนาะปริมาณของรถไม่เหมือนกันจำนวนรถเนาะจำนวนคันนะบางพื้นที่ก็พื้นที่ชนบทก็หมู่บ้านก็รถลาไม่ค่อยมีผ่านเท่าไหร่บางพื้นที่ก็อยู่ในเมืองบางพื้นที่ก็รถลารถค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ยเนาะเราก็ค่อยๆขับ นะครับ <coughs> ช้าก็ขับช้าก็ถึงขับเร็วก็ถึง <laughs> ผมขับแต่ช้าขนาดขับรถไปทำงานผมยังขับประมาณ50 60 50เลย50กิโลเมตร ต่อชั่วโมงเนาะ40 50ไม่ขับเร็วเนาะ นะครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยอันนี้บรรยากาศด้านหลัง น้องด้านหลังของผมด้านหลังก็เป็นสระนี่แหละแต่สระในวิทน้ำ น้องวิทน้ำออกหมดละเมื่อวาน เอาปลา ดุกเนาะขึ้นหมดละนะครับก็ไม่มีละ ช่วงนี้ก็สระก็ยังว่างอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เอาปลามาปล่อยเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูน้ำหลากเนาะน้ำค่อนข้างที่จะเยอะ เนาะก็เว้นช่วงเพราะว่าปลาที่มันชาวบ้านเขาไปหาเนาะมันมีปลาหลายอย่างเนาะปลาตะเพียนปลาหมอปลาสลิดเอ้ยปลาตะเพียนปลาหมอปลาช่อนปลากดปลานิลปลาอะไรหลายๆอย่างอ่ะเขาหากินง่ายราคาปลาดุกมันก็เลยค่อนข้างที่จะถูกเนาะผมก็เลยต้องพักไว้ก่อน ให้มันช่วงฤดูที่แบบ ปลาที่มันอยู่ในพื้นที่เนาะที่มันมากับธรรมชาติอย่างเงี้ย ลดปริมาณน้อยลงก่อนเนาะค่อยเลี้ยงต่อนะครับก็สวัสดีนะครับเข้ามาพูดคุยนะครับมาทักทายกันได้ นะครับ <coughs> ดอกจำปา สวัสดีนะครับสวัสดียินดีต้อนรับทุก user เลยนะครับเนาะ ถ้าไม่ได้เรียกชื่อท่านใดก็ต้องขอโทษด้วย บางที มันเป็นด้วยการตั้งค่าของเพื่อนๆหรือ <laughs> ถ้าเป็นตั้งค่าแบบส่วนตัวเนาะ นะครับ หรือตั้งค่าเป็นแบบ เขาเรียกว่าอวตาร เนาะนะครับบางทีล็อกโปรไฟล์ล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนอื่นก็ไม่เห็นช่องเรานะ ถ้าเกิดเรา ลงคลิปอะไรอย่างเงี้ย ครับเพราะนั้นผมบอก เวลาเราสร้างเนาะสร้างช่องมาช่อง YouTube มาหรือที่อื่นก็ตาม ให้เปิดเป็นสาธารณะ เนาะนะครับ ไม่ต้องกลัวเนาะไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายเราอาจจะใส่ภาพปกภาพตัวเราเองก็ได้หรือภาพประจำตัวนะใส่ภาพของเราเองก็ได้ ใหม่ๆเราอาจจะใส่ภาพประจำตัวเราก่อนเพื่อให้คนรู้จักเนาะพอคนรู้จักหรือติดตามมากขึ้นเราก็ ใส่ภาพอื่นเปลี่ยนเนาะหรือทำคลิปเนาะลงก็ได้เนาะนะครับ เพราะมันเป็นการพูดคุยคอมเมนต์เนาะนะครับ อย่างบางคนไม่กล้าพูดคุย ไม่กล้าตัดต่อ ไม่กล้าถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็ มันเราต้องก้าวข้ามเนาะความกลัวนะครับเนาะให้เป็นการแสดงออกดีกว่าเนาะนะครับ อย่างสร้างสรรค์เราก็พยายาม สร้างเขาเรียกว่าเราอะยังทำอะไรได้อีกหลาย ๆ อย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นการทำงานโดยทั่วไปปกติอยู่แล้วเนาะใครอยากจะทำคลิป เนาะก็ลองฝึกซิวันหนึ่งสมมุติว่าเราอยากทำคลิปมาเราเจ็บป่วยเราอยากทำคลิปเราอยากโพสต์จังเลยอะไรเลย ถ้าเกิดเราอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยเนาะทำไม่ไหวอย่างเงี้ยเนาะหรือทำไม่ได้หรือทำไม่เป็นอย่างเงี้ย มันก็เขาเรียกว่าเดินช้ากว่าเพื่อนเนาะทั้งที่เรามีโอกาสเนาะเพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องรีบไขว่คว้าเนาะรีบฝึกนะครับรีบฝึกรีบทดลอง รีบตัดต่อ หัดถ่ายก็ได้ หัดถ่าย หัดตัดต่อสิหัดใส่เพลง หัดโพสต์หัดอะไร พอเราอายุมากขึ้นอ่ะ มันก็จะเป็น อีกแบบหนึ่งเพราะว่าเราอายุมากขึ้นทุกวันเนาะตอนเกษียณ <laughs> เราต้องอยู่แบบบางคน ไม่สบายบางคนเป็นซึมเศร้าบางคนอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้เพื่อนๆเนาะ คิดหรือว่าเครียดหรือว่าทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำจนแบบไม่มีเวลาเป็นแบบพักผ่อนหรือว่าเวลาส่วนตัวหรือว่าเวลาที่เราพร้อมที่จะมีความสุขหรือจะ relax เลย เพราะนั้นอ่ะเราต้องหาเวลาเนาะคำว่า relax หมายถึงว่าใช้เวลาว่างเนี่ยผ่อนคลายเนาะผ่อนคลายความเครียดเนาะความเครียดทางอารมณ์ ถ้าเรา บางทีอ่ะความเครียดอ่ะมัน มาของมันเอง เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักผ่อนคลาย การโพสต์โซเชียลก็เป็นอีกวิธีหนึ่งการขึ้นมา ถ่ายทำวิดีโอคลิปเนาะกำลังถูบ้านแล้วก็อาจจะมีเพลงมาใส่แล้วก็ถูไปตั้งมีขาตั้งกล้องหรือให้คนในครอบครัวเราถ่ายถือกล้องวิดีโอเราถ่ายให้เราก็ได้ เราไม่พูดก็ได้ แล้วเราก็อาจจะใส่เพลงใส่อะไรเงี้ยเราก็โพสต์ไปเนี่ยมาช่วยทำความสะอาดบ้านหน่อย <laughs> อะไรเงี้ยเนาะเราก็จะมีผู้ติดตาม เนาะมีผู้ติดตามมีเพื่อนๆเข้ามาพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการสร้างผลงานเนาะอย่างสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ย นะส่วนใหญ่ผมจะเป็นการพูดคุยมากกว่าโดยใช้เสียงของตัวเองนี่แหละไม่ใช่เสียง AI นะ ใช้เสียงต้นฉบับทุกอย่างมันต้องเป็นต้นฉบับทั้งหมดเลย นะครับ การไลฟ์ก็เป็นต้นฉบับ นะครับก็สามารถดูในไลฟ์เนาะที่ผมโพสต์ไว้เนาะนะครับไปปลดต่อเขาเวลาเราโพสต์เนาะไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นเราจะเป็นโพสต์สาธารณะเลยแต่ว่าของ YouTube เนี่ยมันต้องไปเปิดกุญแจเนาะเราต้องเข้าไปที่หน้าจอหน้าหลักของเราเราก็เข้าไปที่ไลฟ์เนาะ นะครับถ้าเกิดเราขึ้นมาไลฟ์ได้นะต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย50คน เนาะ YouTube นะครับถึงจะ ขึ้นมาไลฟ์แบบผมได้แต่ว่ายังสร้างรายได้ไม่ได้นะแต่ว่าเราสามารถที่จะ ใช้เวลาว่างเนาะแบบผมเนี่ยเนาะวันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะเมื่อวานก็วันหยุดพรุ่งนี้ก็ทำงานต่อพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นแต่เช้าเพราะว่าต้องขึ้นรถรับส่ง เนาะรับส่งนักเรียนนะครับเนาะไปโรงเรียนก็ เป็นเวรประจำวันเป็นเวรประจำสัปดาห์ดีกว่า เนาะขึ้นรถรับส่งนักเรียนก็ นั่นเนาะก็ต้องตื่นแต่เช้าขึ้นแทนเขาแต่ที่จริงผมขึ้นสัปดาห์ถัดไป พอดีครูคนหนึ่งเขาติดอบรมผมก็เลย ต้องมาขึ้นแทนเขาสัปดาห์นี้เนาะสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยวันจันทร์เนี่ยพรุ่งนี้เนาะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เนาะนะครับกับตัวเองเนาะกับ ครอบครัวแล้วก็กับสังคม เนาะเราจะ อยู่กันในครอบครัวอย่างมีความสุขได้อย่างไร ก็อยู่ที่เราเนาะพอครอบครัวเรามีความสุขเนาะลูกหลานเรามีความสุขไม่เกเรต่างๆเนาะนะครับ เป็นคนดีของสังคมไม่ขับรถเร็วไม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะระมัดระวังเรื่องความ เขาเรียกว่าอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยเราก็มีความสุขละสิ่งที่สำคัญเนาะวัยรุ่นเราจะเป็นห่วงเนาะนะครับลูกๆของเราเนี่ยเนาะหลายๆอย่างเพราะนั้นนะครับเราก็ต้องปลูกฝังเนาะนะครับเขาตั้งแต่อายุยังน้อยเนาะตั้งแต่อนุบาลป.1 ป.2 ป.3 ไปเรื่อยๆเนาะบางทีเราพูดรอบเดียวไม่จบหรอกบางที เราไปตลาดหน่อยไปให้กุญแจไปอย่างเงี้ยบางทีเราไม่รู้เขาขับรถเร็วเขาขับรถช้าเนาะบางทีด้วยความเป็นวัยรุ่นของเขาเนาะนะครับเพราะนั้นน่ะก็ต้องขับด้วยความระมัดระวัง เนาะนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องมี safe zone เนาะ safety safe zone คือหมวกกันน็อก เนาะนะครับใบขับขี่ถ้ายังไม่มีใบขับขี่เนี่ยเราก็ไม่ควรให้เขาขี่มอเตอร์ไซค์หรือ ขับรถอย่างอื่นเนาะนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้อะไร เนาะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็พยายามเนาะนะครับกว่าคนเราจะเติบโตมาได้เนาะในแต่ละวันในแต่ละช่วงวัยเนี่ย มันพ่อแม่น่ะเหนื่อยที่สุด เนาะนะครับคนเลี้ยงดูเนี่ยเหนื่อยเนาะนะครับ ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับนะครับก็มานั่งเล่นอยู่บ้านสวนนี่แหละอาจจะมีแสงและเงาแสงจากพระอาทิตย์ที่อยู่ด้านหน้าวันนี้ผมนั่งถ่ายเนาะนะครับ ย้อนแสง <laughs> ย้อนแสงเข้ามานะครับเพราะว่าใช้กล้องหน้าเนาะนี่กล้องหลังนะครับอันนี้เนาะกล้องหลังก็มีเปนะเปของช่างเนี่ยที่เขามาทำ เนาะตรง เล้าหมูคอกหมูให้กับคนข้างบ้านผมญาติกันนี่แหละเนาะก็จะเลี้ยงหมู แต่ว่าของผมเลี้ยงไก่เนาะ ก็สระปลาดุก นะครับสระปลาก็วิทน้ำ เนาะวิทน้ำออกหมดละนะครับวิทน้ำยังเหลือ อยู่เล็กน้อยเนาะก็ยังมีปลาอยู่นะครับเมื่อเช้าก็คอนดอกน้ำเนาะหลายตัวนะครับเขาก็ตุยกันเป็น10-20 ตัวน่าจะหมดแล้วแหละเนาะ นะครับ อันนี้ก็เมื่อเช้าก็ ฝนตกมานิดนึงเนาะ นะครับเมื่อคืนฝนตกมา นี่อาหาร ไก่แต่ว่าก็ปน เนาะ นะครับ เนี่ยมีข้าวเปลือกมีวิตามินแล้วก็มีหัวอาหารไก่ปกติเนาะ ให้เขานะสวัสดีนะครับ เข้ามาพูดคุยนะครับเนาะเข้ามาพูดคุยมาคอมเมนต์ นะครับมาทักทาย อันนี้เขาก็เตรียมจะเข้าล้าวละเตรียมจะ น่าจะเริ่ม ยังไม่ฟักถ้าฟักเราจะรู้เลยนะเขาจะมีหงอนเนาะหงอนที่ใหญ่แบบเนี้ย เนี่ยแบบตัวเนี้ยเขาเรียกว่าหงอนเนาะอันนี้เขาเริ่มฟัก เนาะเริ่มฟักไข่แล้วนะครับเนี่ยหงอนเขาจะใหญ่เนี่ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยเขาเริ่มเป็นสาวรุ่นละ เนาะ นะครับอันนี้ก็เริ่มละอันนี้เขาเริ่มฟักไข่ละ เมื่อวานเก็บไข่ได้ประมาณ6 ฟอง เนาะนั่งทำงานอยู่ในสวนด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย นะครับแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ย นู้นน่ะเขาเริ่มเห็นไหม เขาเริ่มละ เนี่ย เห็นไหมครับเขาเริ่มเข้าไปในนั้นละเขาจะเริ่มฟักไข่ละอีกประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยเขาฟักไข่แน่นอนเดี๋ยวเราคอยมาดูกัน อ๋อ อันนั้นเขาก็เริ่มบินขึ้นไปละเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะเริ่มหารังละ ตัวนู้นเขาก็เริ่มจะฟักละเห็นไหมครับ เนี่ยดูหงอนเนาะ นะครับแสง เห็นไหมครับเนี่ยตัวที่อยู่ในนู้นน่ะตัวหลังสุดอ่ะตัวนู้นน่ะนะครับเขาเริ่มมีหงอนที่ใหญ่แล้วเขาน่าจะเริ่มฟักละ เราดูที่หงอนเนาะแล้วก็ดูตรงขน นะครับดูตรงขนเขาตรงสะโพกตรงเนี้ยเนาะถ้าเขาเริ่มฟักไข่อย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย เนาะ ตรงนี้เขาก็จะกว้างมากขึ้นอย่างเงี้ย นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ เขา รอเขาก็ก้อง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  พอผมเข้าไปนะเขาเห็นผมนะเหมือนเขาติด <laughs> ผม ดอกจำปา เจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่กวนเขาละเดี๋ยวบ่ายๆเข้ามา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับ น้ำในสระน้ำในคลองก็วิทย์ออกหมดแล้วว่าไม่มีปลาแล้วเนาะ เดี๋ยวน้ำมันแห้งก่อน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้ามาพูดคุยนะครับ มา คอมเมนต์ได้นะครับ เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ ตะแปะ อ๋อกดไม่ได้เนาะ สวัสดีนะครับสวัสดี กำลังจะเดินกลับบ้าน กำลังจะกลับบ้าน เดี๋ยวตอนเที่ยงก่อนค่อยมาดูน้ำแล้วก็ค่อยมาใส่อาหารเพิ่มให้เขา ให้ไก่ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ บ๊ายบาย